พ่อผมอะ รัชกาลที่เจ็ดใช่ไหมล่ะเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
หน่อยมาทางนี้
คิดดูการเมืองสมัยนั้นอะมันมันไม่นิ่งนะ
เดี๋ยวเจ๊ไปล้างเขาดีกว่า
ครับ มาดูปลากายใครตามมาจากคลิปหลนนะ ก็คุยกันอยู่เรื่อยเขา มีคนถามนามสกุลผม <laughs> มาตามญาติกัน
บอกฝากถาม
ฝากถามเขาอยู่ทางใต้ใช่ไหม
แต่จริงๆเอาแล้วไม่ใช่
เพราะฉะนั้นเจ๊หน่อยคิดดูแล้วกันอ่ะหวัดดีเจ๊หน่อยก่อนหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปเขียวหวานอะไรนะปลากาย
ประกายประกาย
ใส่ฟัก มีคนเขาคอมเมนต์อ่ะอ้าวอ้าวอ้าวมัวแต่คุยกันใส่อะไรมั่งไม่รู้เรื่องเลยคลิปนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย
เอาดูเอาโอ้ยมันไม่ได้ยากหรอกชอบอะไรก็ใส่แบบนั้นแหละ
ก่อนก่อนปิดคลิป หลนไปอินซีก็ มี เอฟ ซี เขาฝากถามมาใช่ไหมเจ๊อ๊อด
ใช่ ถามอาจารย์อ่ะมี
เออนามสกุลอาจารย์เขายังไง
มีพ่อเป็นนายกเอ้ยไม่ใช่
เป็น รัฐมนตรีอะไร
<laughs> รัฐมนตรี
เอาไหนไหนถามก็เล่าตั้งแต่ต้นเลยนามสกุลผมว่า พระราชทานมาจาก ล้นเกล้ารัชกาลที่หก เพราะนั้นตั้งแต่รุ่น
จารย์ถ้ามันเป็นยุคนี้หนูไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเป็นยุคตอนวัยรุ่นอ่ะอุ้ยอยากจะคุยกับพี่ต้นต้องรู้จักรู้จัก
ต้นแม่อินทอสต้นแม่อินทอส
อยากรู้จักอยากรู้จัก
วงศกรและจพิทัศน์หน้าพี่ชาย
อ่านะ
หน้าพี่ชาย เปล่าตอนนั้นก็แหมแล้ววัยรุ่นเนี่ยตอนนี้ใครมาเห็นหน้ากันมันจะอะไรล่ะ
เออเด็กรุ่นใหม่บอก เอ่อ ใครอ่ะนักร้องวงไหนอ่ะใครอ่ะ
เออไม่รู้ต้นไหนต้นไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยอยู่ในแวดวงของราชการแวดวงของในรั้วในวังมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก เพราะว่า
คอแห้งแล้วเหนื่อยคอแห้งดื่มน้ำ
เป็น นามสกุลแรกๆที่ พระราชทานนามสกุลมาไง
ร้องร้องเยอะไป
ตอนนี้ถ้าถามว่าเออพ่อต้องก็ พ่อเนี่ยรับราชการอยู่สำนักนายกรัฐมนตรี
มันไม่ธรรมดานะนี่อาจารย์
โอ้นั่นนั่นมันพ่อนี่มันเรา ตอนนี้ พออยู่สำนักนายกรัฐมนตรี
โอ้ยโทษ
ก็ มีการดึงตัวไปไงบางทีก็ดึงตัวไปช่วยงานในรัฐบาลนู้นรัฐบาลนี้
หั่นสวยไหม
ปักหั่นสวยไหม
ต้องใส่ฟักก่อนเพราะไอ้ปลากายมันสุกแล้ว ถ้า ถ้าต้องต้องต้องฟักให้มันสุกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวปลากายไม่เหนียวเลย
เพราะนั้นพ่อก็ก็เลยไปได้ไปใกล้ชิดรัฐบาลได้ไปช่วยงานรัฐบาลสมัยจอมพลป
สวยนะ
แล้วจอมพลปอยู่ เป็นรัฐบาลอยู่ในแวดวงการเมืองน้อยสักเมื่อไหร่ล่ะ เคยอยู่มาตั้งกี่รอบต่อกี่รอบอ่ะ
แหมถ้าพ่ออยู่อ่ะ เราก็เป็น
เดินตาม
มันมันคนละยุคสมัย
ยุคปิยะแล้ว
สมัยนั้นผมยังเป็นวุ้นอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ จนพ่อผมอะ ตอนนั้นน่ะนั่นคือพ่ออายุสามสิบกว่าสี่สิบนะ ผมเกิดนะพ่ออายุห้าสิบนะ
โอ้โห
ผมเกิดมานะมันผ่านจอมพลปผ่านจอมพลถนอมผ่านเลย ผมเกิดมาไม่มีไม่มีจอมพลปแล้วไง
หมดยังคะ
ที่ที่พูดเนี่ยคือพ่อทำงานตั้งแต่สมัยอ่าสามสิบห้าสี่สิบอะไรเงี้ย ไม่ไม่ใช่ดิผมนับผิด
หน้าวันนี้หน้าจานแปลกๆ
หน้าอาจารย์แปลกๆหมายความว่าไง
<laughs> ลูกละลูกรัฐมนตรีนะจ๊ะ
วันนี้หน้าจานแปลกๆว่ะ
จะ แปลกยังไงก็ในเมื่อเราใส่แมส
ไม่ไม่ไม่หน้าดูดี
หน้าดีดูดีขึ้นใช่ไหม
เออหน้าเหมือนแบบไม่โรยอ่ะ
ดูดีขึ้น
ไม่
รู้ว่าเป็นลูกนายรัฐมนตรีแล้วหน้าดี
นี่นะ
เออ
ขึ้น
เออพอพูดถึงว่าเออเราก็นึกว่าเป็นมุก เราเนึกว่าเป็นมุกนี่ไฟส่องหน้า
หน้าหน้าพอพูดปุ๊บหน้าจานดูดีนะ
ราศีไงเดี๋ยว พูด
ไม่รู้ไม่รู้เคล็ดลับไปหน่อย
ผมเกิดมาเนี่ยพ่อเขาก็ไม่ได้ทำงานที่นั่นแล้วไง
เหนื่อย
เขา พูดง่ายๆว่าพอหมดสมัยจอมพลปอ่ะ เขาก็ออกเพราะว่าเหมือนกับว่ามันมันมันมีฝักมีฝ่ายแล้วไง พูดถึงในแง่การเมืองในสมัยนั้นนะนะ มันแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แล้วเราก็รู้นี่จอมพลป อ่าประวัติการเมืองอ่ะลี้ภัยใช่ไหมล่ะ เขาก็เอาเลขาเลขา ท่านเลขาเขาก็เลย ไปไปอยู่อีกฝั่งไม่ได้
จอม จอมพลปก่อนจอมพล สฤษดิ์ธนรัตน์ใครมาก่อนกัน
จอมพลสฤษดิ์เป็นลูกน้องจอมพลป แล้วจอมพลสฤษดิ์เนี่ยก็ทำการปฏิวัติ แต่เมื่อก่อนการเมืองมันมีหลายฝักหลายฝ่าย มันผ่านทั้งสงครามโลกครั้งที่สอง มันผ่านทั้งตอนนั้นรัชกาลที่แปดนะ ที่พูดเนี่ยและการและการที่เจ็ดและการที่แปดนะ
ครับเกี่ยว
พ่อผมมาสี่แผ่นดินนะ พ่อผมอะ และการที่เจ็ดใช่ไหมล่ะเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ไปมา
ใช่ไหม
หน่อยมาทางนี้
คิดดูการเมืองสมัยนั้นอ่ะมันมันไม่นิ่งนะ
เดี๋ยวเจ๊ไปล้างให้ก่อน
แล้วมาแล้วการที่แปดก็มีเหตุการณ์อะไรล่ะใช่ไหมแล้วก็แล้วก็มาสงครามโลก สงครามโลกเสร็จปุ๊บ ก็มีการ มีการอะไรเรื่องของประชาธิปไตยเรื่องของอะไรเริ่มเข้ามา
พ่ออาจารย์นี่คือ เอ่อเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่ช่วงนั้นเลยนะช่วงอยู่ อยู่กับ
ทำงานแล้วทำงานแล้ว
อยู่กับพวก สงครามพวก
ใช่ใช่
นั่นเลยนะเนี่ย
ก็ก็พ่อบอกว่า ตอนนั้นอ่ะก็ก็จอมพลปสงคราม ญี่ปุ่นประกาศแพ้สงครามเขาทำงานอยู่ในทำเนียบรัฐบาล ในทำเนียบรัฐบาลอ่ะมันก็มีญี่ปุ่นทหารญี่ปุ่นน่ะก็ก็เขายึดประเทศเราไงใช่ไหม เขาก็บอกให้พ่อพ่อถือสารไปถือสาร ยอมแพ้ ไปที่กองทหารญี่ปุ่นที่ยึดทำเนียบรัฐบาลอยู่ว่า ประเทศของคุณน่ะได้ประกาศ เป็นผู้แพ้สงครามแล้ว ขอให้วางอาวุธ ก็คือแปลว่า
เข้าใจ เข้าใจเกิดตอนนั้นนะโอ้โห
เกิดตอนนั้นตอนนี้ไม่อยู่แล้วจ้ะ เกิดตอนนั้นตอนนี้เธอเธอเธอกับฉันอาจจะไปไปไปทวิภพอยู่ไหน
อายุเป็นร้อยแล้วเธอไม่เลย
ถ้าอาจารย์เกิดตอนนั้นนะโอ้โห สบายเลย
นี่นี่แสดงว่าคลิปนี้เป็นคลิป
ซักประวัติอาจารย์นะเนี่ย
ประวัติประวัติการเมืองประวัติการเมืองประเทศไทย เพราะนั้นเนี่ยตอนผมเล็กๆอ่ะ ตอนที่ผมเกิดอ่ะผมตัวประมาณประมาณเท่าสเอลอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้เรื่องรู้หรอกวิ่งไปวิ่งมาแต่ตอนนั้นมันก็ผ่านเหตุการณ์อะไรมาเยอะละ บางทีมันนึกย้อนอ่ะตอนนั้นมันเข้าสมองแต่เราไม่ได้สนใจ ก็มันก็จะมีแวดวงคนคนรุ่นเดียวกันกับพ่อเขาแหละมานั่งมานั่งจับวงเขาเรียกสภากาแฟจับวงคุยกัน
เราเป็นเด็กเราก็ชอบนั่งฟัง
อ่า แต่เราไม่ฟังไงเราวิ่งไปวิ่งมาไง แต่เราก็ได้ยินว่าเออใช่พ่อเขาเคยพูดเรื่องนี้นะพอเรา โตขึ้นมาก็เลยทำจุดประกายให้เราสนใจเรื่องนี้ ก็จำได้ว่าเออเนี่ยเห็นพ่อเขาคุยกับลุงงัดเห็นพ่อคุยกับลุง ลุงหนอมลุงอะไรเงี้ยก็ ไม่ได้ฟังจากพ่อเล่าถามว่าเอ้ยพ่อเล่าเรื่องอะไรให้ฟังไหมเรื่องเนี้ยเรื่องสำคัญเรื่องเนี้ยพ่อเล่าให้ฟังไหม พ่อไม่ได้เล่าให้ให้เราฟังโดยตรงเพราะเราไม่รู้จักถาม แล้วคนโบราณก็เด็กเรื่องเด็ก
เออ
บางทีก็คุยความลับนะคุยเรื่องจริงนะ แต่เราอะได้ยิน แต่เราไม่ได้ถามแต่ว่าเขาคุยกันเฮ้ยแบบคนเนี่ยเขารู้ว่าพ่ออยู่วงในฮะเฮ้ยแล้วเรื่องนั้นตกลงมันใครวะตกลงมันเป็นยังไงวะ พ่อพ่อก็พูด มันก็เป็นเป็นเรื่องคุยกันในวงในวงเล่ามั่งวงกาแฟมั่ง อ่าแล้วก็เลย พอตอนหลังเราก็มานึกย้อนเออพ่อเขาพูดว่าอย่างนี้พูดอย่างนี้อย่างนี้ อ่า ใช่ไหมล่ะ
เรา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 มาอีกแล้ว
ไม่เราละเราก็จำได้คือเรารู้อะว่าเราเราก็จำภาพไงเมื่อก่อนเราเป็นแล้วจำภาพว่าเราวิ่งเล่นอย่างนี้อย่างนี้ แต่ในภาพ แต่ในภาพนั้นมันมีเสียงพ่อเราเป็น background อยู่ เราก็จำแบบนั้นจำจำเป็นแบบนั้น แล้วพอมา พอพอมาตอนหลังอ่ะในยุคใหม่เนี่ย พ่อเขาได้ลงการเมืองไง สมัย สมัยพรรคประชากรไทยสมัครสุนทรเวชเริ่มก่อตั้งพรรคนั่นแหละ
อ่ะอ่ะ
พ่อ
อ๋อ
พ่อก็เลยถูกดึงตัวไปเป็น หนึ่งในสส แรกของพรรคประชากรไทย
อืม เออตอนนั้นเนี่ยเออเราเราว่า
มี
นามสกุลรัศมิทัศน์เนี่ย
ใช่ใช่
เป็นเป็นที่รู้มั่งอ่ะรู้จักบ้างบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตอนนั้นก็ในพอมาถึงยุคนั้นนะพ่อก็ยังเออเป็นผู้ที่คร่ำวอดการเมืองอ่ะพูดอย่างนั้นคนเลยรุ่นนั้นก็รู้เอ้ยคนนี้เคยอยู่ในรัฐเคยอย่างนั้นอย่างนี้
พรรคประชากรไทยน่าได้ พ่ออาจารย์ก็น่าจะมีโลโก้นะ
ใช่
โลโก้แล้วเปล่าอุ้มอาจารย์ไง พรรคประชากรไทย
ตอนนั้น
หน้าลูก
ตอนนั้นหัวหน้าพรรคก็ยัง ก็ยังเป็นหนุ่มพ่อก็ยังเท่าไหร่หกสิบต้นต้น พ่อประมาณผมเนี่ย
มาสมัครเหรอ
อ่า แล้วจำได้ไหมล่ะประวัติการเมืองตอนนั้นน่ะ พรรค ประชากรไทย ชนะกรุงเทพทุกเขต แพ้อยู่เขตเดียว เขตพ่อฉันนี่แหละ <laughs> ไม่งั้นได้เป็นสสไปแล้ว ชนะทุกเขตเขาเรียกว่าถล่มทลายกรุงเทพ
เอ้าทำไมอ่ะพ่ออาจารย์ไม่ยอมไปหาเสียงเหรอหรือว่าไงหรือว่าไม่
ไม่ใช่ เขาจับไปลงแข่งกับใคร เจ๊หน่อยรู้ไหม คึกหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช
อ๋อตาย
แล้วจะไปชนะอะไรล่ะ <laughs> อยู่เขตพระนครสัมพันธวงศ์ป้อมปราบ
อ๋อ
ที่จำได้รู้นี่ก็นั่งอยู่บนรถหาเสียงอ่ะ
ก็ยังน้องมองเลย เขาคงคิดได้ว่าโอ้ยคือคนแบบว่าเป็นผู้อาเจก ลืมมาลงทำไม เขาบอกอาเจกสัมพันธวงศ์อ่ะลืมมาลงทำไม
ชื่อชื่อฉัน ชื่อฉันเห็นไหม ชื่อฉันแต่ก่อนหน้านี้ถอยไปแต่พ่อเป็นเคยเป็นผู้แทนจังหวัดปทุมธานี
อ่า
ในสมัยที่เป็นที่จอมพลปในสมัยจอมพลปแล้วเขาก็ มีพรรคเสรีมนังคศิลาก็เป็นรุ่นแรกในการในการเลือกตั้ง แล้วพ่อก็เลยได้เป็นสสที่จังหวัดปทุมธานีโดยมี จอมพลปเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคเสรีมนังคศิลา แล้วก็ก็นั่นแหละ แล้วก็ได้ไปต่างประเทศได้ไปอะไรอะไรต่างๆหลัง
แล้วนั่นอะไร เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วล้าง
หลังจากนั้นก็มีจอมพลสฤษดิ์แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรต่างๆมี ลี้ภัยมีเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหลายอย่าง
อาจารย์ จะลองชิมปลาหมึกมั้งไหม จะทอด
สรุปว่านี่เราเป็นคลิปทำแกงเขียวหวานปลากายใส่ฟัก เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาเมื่อวานนะเขาคอมเมนต์เรื่องแกงเขียวหวานนั่นแหละ อ้าวอ้าว ใส่อะไรมั่งไม่รู้เรื่องคุยอะไรกันอยู่ <laughs> คลิปนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น
อยากอยากรู้มา อยากรู้มาซื้อชิม
นี่ลงพริกแกงลง นี่ลงพริกแกงลง แล้วพักหนึ่งกะทิเดือดใส่ฟัก เพราะว่าปลาดีไปแล้ว
อ่ะ
ให้ฟักสุกอ่ะพูดง่าย
คลิปนี้คนจะดูเยอะไหมเนี่ยเบื้องลึกการเมือง
ค่ะ
เหตุมาจากมีคนมาถามเจ๊อ๊อดตามตามหาญาติ
หายาก
<laughs> ตามหาญาติ มีเรื่องเล่าอีกเยอะอีกเยอะวันหลังเจ๊หน่อยถ้าชอบเรื่องเนี้ย
อ่าแล้วจานจานไปอยู่ในคลองบางมดได้ยังไง
ตอนอยู่คลองบางมดผมยังไม่เกิด <coughs> ผมมาเกิดตอนอยู่ซอยรางน้ำ <coughs> บางมด
แล้วบางมดเนี่ย
<coughs> บ้านเกิดพ่อพ่อเกิดที่นั่น
อ๋อเหรออ๋อแล้วแม่อะ แม่เป็นคนที่ไหน
เรื่องเรื่องเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่อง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 แม่อีกอีกยาวประวัติประวัติครอบครัวอีกยาว
แม่ยาว
เหรอ
ยังไม่อยากเล่าเดี๋ยวไปคลิปต่อไป
อย่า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 
เอ
ยังไม่อยาก
อย่า
อ
เล่า
ติดตามตอนต่อไป
โอเค
ประวัติครอบครัวไม่อยากเผยแพร่
ประวัติประวัติใครประวัติมันแล้วกันเนี้ย
เดี๋ยวถามเจ๊อ๊อดนะ บอกที